สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนึกว่าลายหินอ่อนหนุ่มโพสต์ภาพข้างบ้านเผาไร่อ้อยรุ่งเช้ามาพื้นบ้านเปลี่ยนไปเป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจอย่างมากสำหรับประชาชนที่สร้างบ้านใกล้กับไร่อ้อยโดยมีชายหนุ่มรายหนึ่งโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กขณะที่ข้างบ้านกำลังมีการเผาอ้อยซึ่งรุ่งเช้าต่อมาปรากฏว่าสภาพพื้นบ้านมีเขม่าจากการเผาลอยตกลงมาเป็นจำนวนมากซึ่งมีลักษณะคล้ายลายหินอ่อนแต่ทว่านี่คือผลจากการเผาอ้อยแล้วเปลวลงมาใส่บ้านที่อยู่ข้างๆโดยเพจขอนแก่นแจ้งข่าวนำภาพมาโพสต์ต่อพร้อมเขียนข้อความระบุว่าหนุ่มน้ำพองโพสต์ภาพหลังจากใกล้ๆบ้านเผาอ้อยสภาพเลยเป็นแบบที่เห็นในภาพไม่ใช่ลายหินอ่อนขณะที่เจ้าของบ้านโพสต์ระบุว่าปีละครั้งอดเอาปีหน้าก็อดเอาเด้อครับถ้าไฟไม่อ้อยก่อนโรงงานเปิดคุณไม่ต้องเหนื่อยเผาเดี๋ยวเราเผาให้เองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ